皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ วันนี้เซนเซมาบอก 10 เหตุผลที่เราควรจะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นจากตำราเรียนเล่มนี้ นะคะเซนเซเคยทำเป็นรีวิวนะคะ รีวิวตำราเรียนมินน่ะคู่กับเล่มอื่นๆ ยังไงก็ ฝากไปดูย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้ไม่มารีวิวแล้วนะคะ มาอวยเลยดีกว่านะคะว่ามินน่ะหนึ่งดียังไงทำไมควรเรียนภาษาญี่ปุ่น จากตำราเรียน ชุดนี้นะคะเขาไม่ได้มีเล่มเดียวนะเขามีด้วยกัน4เล่มในระดับต้นนะคะ ก็ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ มันจะแบ่งเป็น 10 ข้อเหตุผลที่ควรเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นจากมินนาโนะนิฮงโกะนะคะถ้าน้องๆเรียนภาษาญี่ปุ่นในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยก็อาจจะใช้ตำราที่เซนเซแนะนำนะคะก็เซนเซว่าใช้ได้แหละแต่ว่าใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองเรียนเองข้างนอกนะคะเซนเซแนะนำนี่เลยมินนาโนะนิฮงโกะนะคะเพราะว่ามีเขียนอธิบายคือเราใช้ศึกษาด้วยตัวเองได้เลยไม่ต้องมีใครสอนนะมีน้องหลายคนอ่านมินนะเองจนแบบสอบผ่าน N5 N4 นะคะเก่งมากดียังไงข้อ1เซนเซว่า step ในการสอนของเขาอะเซนเซว่าเขาจัดมาดีมากเลยนะคือเรียงจากง่ายไปยากคำศัพท์บทที่1จะไม่มีเยอะมาก จะมีเป็นคำศัพท์ พื้นฐานง่ายๆที่จะต้องใช้ในรูปประโยคนั้นไม่ได้ยัดคำศัพท์มาแบบโอ้โหเยอะมาก10 20 30คำในบทเดียวเซนเซว่า มันจะยากเกินไป อย่างเช่นบทที่1อย่างเงี้ยเซนเซใช้เล่มนี้สอนมา <laughs> วนกันมาหลายรอบแล้วนะคะเพราะนั้นรู้ซึ้งเลยรู้ดีเลยว่าอ๋อคณาจารย์ผู้เขียนเนี่ยนะ คิดมาอย่างดีแล้วว่าบทที่1เรียนเท่านี้ เรียนเฉพาะเรื่องคำนาม บทที่2บทที่3เริ่มเพิ่มคำกริยาขึ้นมานะคะมีการใช้คำช่วยคือเรียงกันเป็น step อย่างดีนะคะเซนเซชอบเนี่ยจุดแรกคือเขาจัดเรียงเนื้อหาในการเรียนอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำศัพท์เรื่องไวยากรณ์ก็เรียงจากง่ายไปหายากนะคะใครที่ใช้เล่มนี้เรียนด้วยตัวเองเซว่ารอดนะอ่ะข้อ2ค่ะหนังสือชุดนี้นะมินาโนะนิฮงโกะหน้าตาที่มีวางขายที่ไทยจะเป็นแบบนี้นะคะของญี่ปุ่นเนี่ยเซนเซไม่ได้เอามาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้หอบมาด้วยนะลอง search ดูก็ได้หน้าตาฉบับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยต้นฉบับเขาจะเป็นอีกหน้าอีกแบบหนึ่งแต่ว่าบทเรียนเหมือนกัน คือเขาขายลิขสิทธิ์ให้ประเทศ ให้หลายประเทศมากเลยนะคะจะเอาไปใช้ในการเรียนการสอน แน่นอนมีแปลเป็นภาษาไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาเวียดนามมีแปลเป็นหลายภาษามากเลยทำไมอ่ะเพราะอะไรถึงเป็นจุดดีก็เป็นที่ยอมรับไงเป็นมาตรฐานนะคะหลายประเทศ ยอมรับตำราเล่มนี้ ว่ามันคือสุดๆแล้วก็เลยเอาไปแปลเป็นภาษาของตัวเองแล้วก็เอาไปใช้ในการเรียนการสอน ก็เป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกเลยแหละนะคะก็แนะนำนะ อีกอันนึงค่ะข้อ3เซว่าเล่มนี้ข้อดีก็คือมีแบบฝึกหัดที่ครอบคลุมจริงๆเขามีแบบฝึกหัดเสริมนะคะอ่ะเปิดเล่มข้างหลังเนี่ยเขามีนี่ให้ ข้างหลังเนี่ยนะคะ เขามีแบบฝึกหัดเสริมที่แยกออกมาเป็นเล่มแต่ข้างในเนี่ยก็มีแบบฝึกหัดเยอะแล้วนะ เซนเซจะบอกน้องๆในกลุ่มตลอดว่า ถ้าแกจะซื้อแบบฝึกหัดเสริมมาทำอ่ะมีน้องไลน์มาถามได้ไหม ได้ แต่ทำแบบฝึกหัดในเล่มให้จบก่อนนะเพราะมันมีเยอะ <laughs> มีเยอะมากแล้วแบบฝึกหัดเซนเซบังคับเขียนมือนะจ๊ะหาสมุดมาเขียนแยกด้วยนะจ๊ะโอ้ยเซนเซโหดมากเลยนะคะ ทำแบบฝึกหัดในเล่มให้จบก่อนนะคะแล้วซื้อแบบฝึกหัดเสริมมาทำ ก็มีเสริมเรื่องของ คือแบบฝึกหัดหลักแบบฝึกหัดการฟังแบบฝึกหัดการอ่านแบบฝึกหัดการเขียนอีกเยอะนะคะก็แนะนำเลยแล้วกันชุดนี้นะคะถ้าเราไปหาแบบฝึกหัดอื่นมาทำนะที่ไม่เกี่ยวกับซีรีส์มินนะนะคะเราก็อาจจะได้คำศัพท์อื่นที่แบบเยอะเกินไปหรือเปล่า นะคะใช่ไหมไวยากรณ์อื่นมาได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะนั้นเรียนเป็นซีรีส์ไปเลยมินนะทั้งซีรีส์ก็จะช่วยทำให้จำได้แม่นมากขึ้นนะคะอันที่4ค่ะ คือบทสนทนาเนี่ยเขาเน้นสถานการณ์จริง ข้อ5คือหนังสือชุดนี้นะคะมีสื่อการสอนที่ครบถ้วนมากๆใครที่เป็นเซนเซนะใช้ตำราเรียนชุดนี้ก็จะมีสื่อการสอนให้โหลดออกมาใช้ได้ฟรีเลยหรือเราเป็นนักเรียนนี่แหละเราจะอยากโหลดออกมาใช้เองเรียนเองมีเยอะมากเลยค่ะเว็บไซต์เดี๋ยวเซนเซขึ้นแนะนำให้นะคะในเว็บไซต์เราจะโหลดเป็น PDF หรือว่าเป็นรูปภาพเป็น flashcard เอามาปริ้นแล้วก็เอามาฝึกพูดเองเซว่าเป็นสื่อการสอนที่แบบครบครันมากนะคะแล้วก็ข้อดีข้อ6นะคะเขาบอกว่าเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ก็คือเมื่อกี้นี้เซบอกแล้วเขาเอาไปแปลเป็นหลายภาษาใช่ปะก็แสดงว่าหลายประเทศเลยที่คิดว่าหนังสือเล่มนี้ดีนะคะก็เลยเอาไปแปลข้อ7ค่ะมีการอัปเดตสม่ำเสมอเหรอ <laughs> โอเคแหละมันมีการอัปเดตนะคะ แต่เซนเซว่ามันก็แค่ครั้งเดียวป่ะวะ <laughs> เพราะว่ามีแค่ edition 2อ่ะ คืออัปเดตบ่อยๆเซนเซก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะที่ต้องมา <laughs> สอนซ้ำสอนซ้ำอย่างเงี้ยนะคะเห็นเป็นแค่ edition 2ก็คือมีการอัปเดตแหละแต่ว่าเซนเซคิดว่าช่วงเนี้ย โลกมันไปไวมากเลยอะ edition 1เนี่ยเรายังใช้ว่าโปรกันอยู่เลยใช่ปะ เรายังใช้ เทปปุกันอยู่เลยอะนะคะ พอมาเปลี่ยนเป็น edition 2คำศัพท์เหล่านั้นที่เราไม่ใช้กันในชีวิตประจำวันก็หายออกไปแล้วแต่เซนเซก็ยังมี บางเรื่องที่ เฮ้ยตอนนี้ก็ไม่ใช้กันแล้วนะเซนเซว่าต้อง edition 3ต้องมาแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้นะ ข้อ 8 ข้อดีของมินนะนะคะ ก็คือมีหนังสือเสริมความรู้เราจะเห็นมิลาซังใช่ป่ะเป็นสมุดบันทึกของมิลาซังก็ลองไปหาดูนะคะ ส่วนข้อ 9 เหมาะสำหรับการเรียนด้วยตัวเอง อันนี้ก็พูดไปแล้วนะคะ มันเป็น step อะมันง่ายอะแล้ว ก็ใช้กันแพร่หลายใช่ปะก็เหมาะในการเรียนด้วยตัวเอง ตรงไหนที่เราไม่รู้อย่างเงี้ย <laughs> เราไป search ถาม ก็มีคนมาถามกันเยอะแยะนะคะ ก็จะได้คำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 10 นะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานจริงก็คือเอาไว้เป็นคู่มือเลยก็ได้เออเอาไว้เป็น พจนานุกรม เพราะว่าอะไรเซนเซบอกให้ วิธีการใช้ตำราเรียนนะคะ น้องๆ อย่าลืมใช้ส่วนข้างหลังของเขาด้วยมีประโยชน์มาก พวกดัชนีคำศัพท์ตรงเนี้ยเออนะคะ เราสามารถมาเปิดหน้านี้ดูแล้วเราก็ทวนดูนะคะ ว่าเฮ้ยคำพวกนี้เราเรียนผ่านไปแล้วนะ เราจำได้หรือเปล่าสำหรับใครที่เรียนจบเล่มแล้วนะคะ ดัชนีคำศัพท์ หรือว่าตารางสรุปข้างหลังท้ายเล่ม มีดัชนีคำศัพท์ให้ทุกเล่มตรงนี้เซว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะ ใช้ในการแบบทบทวนตัวเอง ถ้าสมมติว่าอ่ะเจอคำนี้จำไม่ได้แล้วลืมไปแล้ว เราก็ไปดูว่าอยู่ในบทที่เท่าไหร่ แล้วเราก็กลับไปทบทวนตรงนั้นได้ หรือว่าเรื่องของรูปไวยากรณ์เราไปเจอไวยากรณ์แปลกๆ แล้วรู้สึกว่าเออเคยเรียนผ่านมาแล้ว เราก็มาเปิดดูหน้าสารบัญนะคะ อยู่บทไหนเราจะกลับไปทบทวนนะคะ ก็ ใช้เป็นหนังสืออ้างอิงได้นะคะ โอเคก็เนี่ยแหละ <laughs> 10 ข้อดีที่จะมาอวยหนังสือมินนะนะคะทำไมเซนเซถึงอวยคะเซนเซใช้ตำราเรียนเล่มนี้สอนอยู่นะคะ พี่ๆเขาด้วยนะ1 2 3 4นะคะทั้งเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เล่ม 4 หนูสามารถ สมัครสมาชิกในช่อง YouTube aoysensei นะคะ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษด้วยนะคะ สามารถเข้าไปเรียนได้ 4 เล่มเลย แล้วก็ตอนนี้มีแถมคอร์ส N5 ให้ด้วยนะคะ ยังไงถ้าสนใจก็ สแกน QR code นี้ ถ้าเป็น QR code Line ก็สามารถสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากสมัครเลย ก็สแกน QR code สมัครสมาชิกช่อง YouTube aoysensei ได้เลยค่ะ ฝากเอาไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซนเซไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ